สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพบกับรายการ Auto Update ครับ วันนี้เรามาอัปเดตรถใหม่จาก Mazda ครับผม นั่นคือนี่เลย New Mazda CX-5 ครับผม นี่ New Mazda CX-5 ใหม่ หลาย ๆ คนอาจจะรอคอยว่าปี 2025 นี้มาหรือเปล่า
ครับผม
มาครับนี่ครับ มาเป็นรูปแบบใน Minor Change แต่ยังไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เปลี่ยนอะไรนะฮะ
ต้องบอกว่าเป็นการปรับใหม่อย่างที่คุณอาร์ตบอกเลย
ใช่
ตัวนี้เขาออกมาตั้งแต่ปี 2017 แล้ว
ครับ
แล้วพอตอนปี 2020 ถ้าจำกันได้เขาจะมีเรื่องของ
ครับ
Skyactiv อะไรเข้ามา
ครับ
แล้วก็มาถัดมาอีกหลายปีก็มีในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซิน 2.5 เทอร์โบเข้ามา
ครับ
ถ้ายังย้อนไปนะแต่ว่ารุ่นในปี
ครับ
2025 ครับทุกคน มีการปรับการขายใหม่แล้วนะครับ
ไปแล้ว
ก็จะเหลือแค่รุ่นเบนซิน 2 รุ่น
ครับ
นะครับ ส่วนดีเซลเหลือ 1 รุ่นที่เป็น XDL เป็นแบบ All Wheel Drive นะครับ
ครับผม
นั้นๆเขาจะเริ่มที่ 2.0S
ครับผม
2.0 SP นะครับ แล้วก็ตัวท็อปของฝั่งดีเซลที่เป็น AWD XDL 2.2 ครับแน่นอนครับ
2.2 ครับ ครับผม 2.5 หายไปแล้วนะครับเพื่อนฮะ
ครับผม ราคาครับพี่อาร์ตทั้งหมดนี้
ครับ
Mazda บอกว่าเป็นการตั้งราคาใหม่
ครับ
ให้มันถูก ให้มันย่อมเยา ให้มันจับต้องง่าย เรียกว่าร้านต้นๆ คุณสามารถเป็นเจ้าของ CX-5 ได้แล้วครับ
ปรับลงราคานะ 100,000 ถึง 250,000 แล้วแต่รุ่นลงมาครับ เหลือรุ่นเริ่มต้นประมาณนะ 1,100,000 กว่าบาท
ครับผม1 ล้าน 1ถึง1ล้าน2เนี่ยคุณสามารถเป็นเจ้าของ
ใช่
CX-5 ได้แล้ว
รถไซส์ขนาดนี้เพื่อนๆ มันจะไปราคาเท่ากับ HRV
ใช่ครับ
อายา
ทีนี้ CX-5 เนี่ยเขาเป็น C นะทุกคนตัว
ราคาเท่า HRV เพื่อน
C SUV
ครับ
นั่นคือขนาดของ SUV 5 ประตูรุ่นนี้
ครับ
พอมันไปใกล้ๆ B เนี่ยมันจะเป็นทำให้แบบว่าคนที่ตัดสินใจซื้อ B อาจจะบอกว่า เอ๊ะฉันก็
ขอเบ่งหน่อย
อยากได้ใหญ่กว่านี้ ซื้อทำไมไม่ซื้อ Mazda ล่ะได้ใหญ่ขึ้น
คือ ออปชั่นฉันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะแต่ผมอยากได้รถใหญ่ขึ้น
อยากได้ขนาด
ขยับขึ้นมาอีกนิดนิดเดียวนะฮะได้คันเบลเลอร์เลย
ใช่ ครับคราวนี้เรามาดูไฮไลท์ครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กันครับ
ครับผม
เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยครับพี่อาร์ต
หน้าตาเพื่อนๆก็อาจจะดูว่าเอ้ยมันเหมือนเดิมหรือเปล่ามันคล้ายเดิมเลยมีการเปลี่ยนแปลงครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูแต่ละจุดกัน ไฟหน้าใหม่นะครับผม Full LED เลยนะครับโปรเจคเตอร์ LED อยู่ตรงนี้ภายในนี่ดีไซน์ใหม่เรียบร้อยแล้วดูหรูหราขึ้นดูเท่ขึ้น
มันจะเป็นเหมือนตัว C 2 อันนะถ้าจำของเดิมได้ที่มันจะเป็นขีดเป็น
ใช่อันนี้ ครับ
signature ของ Mazda เขาครับ
ครับผม
ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว C 2 อันเหมือนอย่างนี้ละ
ครับผม
ครับผมถัดมาครับคือในส่วนของกระจังหน้า
กระจังหน้าเพื่อนๆอาจจะดูว่าเฮ้ยมันเหมือนเดิมเปล่าครับนี่เป็น glossy black นะครับแล้วก็ด้วย detail ของเขาเป็น3มิติแบบนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ
มันดูหรูหราดูพรีเมียมขึ้นนะฮะสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ
ดูหรูหราขึ้นใช่ ครับ
แล้ว ambient ใหม่เป็นอย่างนี้ ambient ใหม่นะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้ครับ
ครับผม อีกหนึ่งจุด Signature Grille ตรงนี้ครับเมื่อก่อนมันยาวมาถึงนี่เลยนะครับแต่ตรงนี้ใหญ่หนาขึ้นนะครับทำให้ดูรถดูหรูหราขึ้นในรุ่นนี้หน้าตาเหมือนกันหมดนะทั้งเบนซินดีเซลนะ
ใช่ครับ
หล่อนะครับนะลงมา
ยังไม่หมดเท่านี้ฮะ
ด้านล่างนี่กันชนน่ะใหม่เหมือนกันนะฮะใหม่เหมือนกัน
นี่ของใหม่นะ
คือในตัวรุ่นของตัวเบนซินน่ะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นสีดำเพื่อนๆนะด้านล่างชายล่างตรงนี้เป็นสีดำแต่
เนี่ยด้านบนนี้นะด้านบนนี้นะ
ในรุ่นท็อปอย่างดีเซลเนี่ย ในรุ่นท็อปอย่างดีเซลเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะ
ไหนๆก็ไหนๆพูดมาถึงเรื่องนี้คือวาง
ครับ
positioning ใหม่ทุกคน
ครับ
คันที่เป็น ดีเซลขับเคลื่อน 4ล้อนะครับวัสดุตกแต่งทั้งหมดเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ค่ะ ใช่
กลับกันนะฮะในตัวของเบนซินเองเขาจะเป็นสีดำ
ครับผม
เขากลับกันแบบนี้นะไปดูด้านข้างกันต่อ
ครับผม ไปดูด้านข้างมีอะไรเปลี่ยนใหม่ไปครับมาอยู่ที่ด้านข้างนะเพื่อนๆแน่นอนฮะเด็ดๆเลยนั่นก็คือล้อแม็กอัลลอยใหม่นะครับผมขนาดอันนี้ขนาด19นิ้วเพื่อนๆ22555 19นิ้วแต่ในรุ่นเบนซินนะ
ตัวเริ่มต้นจะเป็น 17 แต่ถ้าตัวท็อปที่เป็น
17นะครับ
SP ก็จะเป็น 19 แต่ว่า
อันนี้จะเป็นสีเดียวนะสีเดียว
ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยพี่อาร์ตเขาให้แม็กคนละลายกัน
ใช่
แต่ว่าผมบอกงี้ว่ามันสวยทุกรุ่นจริงๆลายแม็กแล้วก็สีสันที่เขาใส่มาสวยมาก
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับนี่คืออีกหนึ่งส่วนที่แตกต่างครับจากเดิมก็คือตัวตรงนี้ครับซุ้มตรงนี้เห็นไหมว่ามันเป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างที่เราบอกไปนะครับในส่วนของ
นี่ ถูกต้อง ครับผม
character ใหม่ position ใหม่ของดีเซล
ดีเซลใช่
มันจะดูพรีเมียมมากขึ้นเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่ซื้อตัวท็อปแบบนี้ส่วนใหญ่เป็น
ใช่ ไม่ได้ไปลุยหรอก
เขาเน้นเรื่องของภาพลักษณ์นะ
ครับผม
ก็เลยจะเปลี่ยนมานิดนึง
ไล่ลงมาไล่ยาวลงมานะครับสเกิร์ตตรงนี้ด้านล่างตรงนี้สีเดียวกับตัวรถเช่นกันครับ ดูพรีเมียมขึ้นนะครับผม
มือจับก็อันนี้เหมือนเดิมนะสีเดียวกับตัวรถนะครับผมขอบโครเมียมอะไรยังอยู่นะครับตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ครับผมใช่ ครับ ครับผม
ซันรูฟยังอยู่เหมือนกันนะครับผม่
ใช
shark fin มีให้นะครับผม นี่คือมุมด้านหลังอีกสิ่งหนึ่งที่อยากดูข้างหลังเลยเปลี่ยนเยอะไม่แพ้ข้างหน้าเลยมาดูกัน
ไฟท้ายใหม่นะครับผมก็เป็น LED เช่นกันรับกับด้านหน้านะครับทรงเดียวด้านภายในดีไซน์เดียวกับด้านหน้า
ใช่ แบบเดียวกันเลยเนี่ย อย่างนี้เนาะ
นะครับผม
สวยขึ้นนะดูขึ้นด้วยครับผม อีกส่วนหนึ่งคือด้านล่างครับเรื่องของเนี่ยครับชุดกันชนล่างก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของดีไซน์ใหม่นะฮะจะเป็นอย่างนี้เลย
แล้ว นี่ กันชน ใช่ เปลี่ยนใหม่ ใช่ เท่นะและที่สำคัญฮะท่อออกคู่เพื่อนๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นขยายเป็นขนาดใหญ่ขึ้นและออกคู่ออกจริงด้วยนะเพื่อนๆฮะนะแน่นอนฮะ
ครับผม ในรุ่นของดีเซลฮะก็จะเขียนว่า
นี่
Skyactiv D นะ
ใช่
D คือดีเซลถ้าเบนซินจะเป็นตัว
ใช่
G
ใช่
แต่ไหนๆที่ดีเซลเขามี All Wheel Drive เวอร์ชันเดียวก็จะมี emblem อยู่ทางนู้น
นี่ CX-5 All Wheel Drive นะครับ
ดังนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าเบนซินกับดีเซลต่างกันยังไงดูที่วัสดุตกแต่งชายล่างทั้งหมดเลย
ใช่
รวมถึงล้อแม็กนะฮะแล้วก็โลโก้ด้านหลังมีให้ดูประมาณนี้
ถูกต้องครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนั่นคือ Premium Quartz นะครับสีใหม่ในรุ่นนี้นะครับผมใน CX-5 เพิ่งมี
นี่ครับ เขามา2สีซึ่งเขา
ครับผม
Mazda บอกว่าเป็น2สีที่เขามีอยู่แล้วในรุ่นอื่นๆแต่ว่าใน
ใช่
CX-5 ไม่มีนะครับเป็นการเพิ่มเติมให้นะครับสวยไหมล่ะ
สวยจัด
ไปดูข้างในกันดีกว่าไป
ไป เข้ามาอยู่กันที่ภายในของ New CX-5 หรือ CX-5 นะครับผมแน่นอนฮะภายในบรรยากาศดูสปอร์ตดูคอนเซปต์เดิมเลย
คอนเซ็ปต์ เหมือนเดิมดูสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆ
ครับผมนะเรามาดูกันว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะแน่นอนฮะหลักๆก็คือวัสดุของตัวเบาะนี่คือทำจากหนังนาป้านะครับเป็นสีออก
แดงๆอ่อนๆนะครับผมเลือดหมูเลือดหมู
เลือดหมู น้ำตาลนะครับน้ำตาลเลือดหมูลูกหมูหน่อยนะครับผมนะ
ใช่ต้องโดนแดดนะถึงจะเห็นชัด
ก็สวยดีนะครับผมอันนี้ก็นั่งนุ่มสบายนะครับอีกหนึ่งจุดนะฮะหน้าจอ8 นิ้วเหมือนเดิมนะครับมีมาให้
ซึ่งคุณจะได้เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อยด้วยนะ
ถูกต้องนะครับผม
ซึ่งรองรับ Apple CarPlay ครับแบบไร้สายด้วยแล้วก็รองรับ Android Auto
ครับผม
ที่สำคัญรุ่นนี้ยังมีที่ชาร์จนะครับ Wireless ครับ
ไวเลสมาให้
นะครับมาให้อยู่ตรงนี้นะแต่ว่านี่คือสิ่งที่
ครับ
Mazda Present ครับคือ
ครับ
Paddle Shift
เอ้ามี Paddle Shift นะครับมาให้ในทุกรุ่นย่อย
ใช่ครับผมแล้วก็ในรุ่นนี้ความพิเศษจริงๆ
นะครับผม
ก็คือความเป็น All Wheel Drive Diesel เนี่ยเขาเพิ่มฟังก์ชันในส่วนของ Traction Control ในแบบขับเคลื่อน4ล้อ ใส่เพิ่มมาด้วย ซึ่งจะไม่มีในรุ่นเบนซินนะ
ครับผม Heads Up Display นะครับใน segment นี้มีแค่ Mazda ที่มีนะครับผมตรงนี้นะครับผม
ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ เด่นๆ อย่างที่เคยมีอยู่แล้วที่ผมชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับกระจกซันรูฟนะหรือว่าเครื่องเสียง
อืม
Bose เนี่ยเขาก็ให้มาเต็มที่นะครับ
ครับ ใช
เรื่องของความพรีเมียมของตำแหน่งที่นั่งเบาะหลังที่พับได้
่
40 20 40 นะครับก็ดูสะดวกสบายดีที่สำคัญเรื่องของความกว้างนะครับทั้งเรื่องของการใช้งานอเนกประสงค์เนี่ยเรียกว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆเลยฮะ
ครับ ใช่ ใช่ พวงมาลัยนะครับดึงเข้าดึงออกได้ขึ้นลงได้นะครับรวมถึงในตัวรุ่นดีเซลนะครับตรงนี้จะเป็นเสริมโครเมียมเข้ามาทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหน้าจอตรงนี้ฮะยังคงคอนเซปต์เดิมนะฮะยังเป็นอนาล็อกอยู่นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวดิจิตอลอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ดูสปอร์ตดูเท่มากจริงหน้าจอผมชอบนะจริงๆแล้วแบบนี้นะฮะนะไล่ลงมาตรงจอกลางที่8นิ้วเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับควบคุมต่างๆในวง navi ได้อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ไล่ลงมาตรงนี้เป็นช่องแอร์นะครับซึ่งเสริมด้วยโครเมียมนะครับและตรงนี้นะครับ ที่เห็นเป็นไม้นี่ ไม้แท้นะไม้จริงนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับวัสดุภายในเขาของ Mazda CX-5 นี่พรีเมียมมากจริงๆนะฮะลงมาด้านล่างนะฮะเป็นแอร์นะครับระบบดิจิตอลนะครับเป็นหน้าจอแยกซ้ายขวานะครับมีระบบระบายอากาศที่เบาะนะครับมีมาให้นะครับจากตากแดดไม่ต้องกลัวเลยว่าเบาะจะร้อนเปิดระบายอากาศที่เบาะได้นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับเหมือนเดิมนะครับพร้อมโหมดการขับขี่นะครับมี normal mode กับ off road นะอยู่ตรงนี้นะครับเป็น MI Drive นะครับผมนี่ MI Drive อยู่ตรงนี้ Navi ต่างๆควบคุมผ่านตัว ควบคุมตรงนี้ได้นะครับเนี่ยถ้าเราไม่อยากทัชหน้าจอก็มาหมุนตรงนี้ได้ใช้งานสะดวกสบายดีบางทีไม่ต้องเป็นทัชหน้าจอหรอกตรงนี้มันขับแล้วมันก็หมุนง่ายง่ายกว่านะครับเป็นอนาล็อกวันนี้ง่ายกว่านะครับผมนะพี่วางแก้วอยู่2จุดนะครับเบาะนะครับปรับไฟฟ้ามี Memory Seat ให้นะครับลำโพง Bose มีมาให้ช่องเก็บของ USB A Type A นะครับ2 อันครับตรงนี้
2 อันนะครับผมแล้วก็มีในส่วนไฟ 12 โวลต์นะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็ชาร์จได้เช่นกันครับผม
ใช่ครับผม
ด้านหลังครับก็ยังเป็นจุดเด่นนะเรื่องของความสะดวกสบายในการนั่งโดยสารนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่มีให้ก็เรียกว่าครบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเก๋งนะเป็นแสงสีขาวแบบ LED ครับมือจับมีให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะก็มีเรื่องของที่เกี่ยวที่แขวนในส่วนของเนี่ยเสื้อคลุมเสื้อสูทเวลาเราเอามาใช้งานนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีที่ใส่ของให้นะ ทั้งสองฝั่งเลยแอร์แบบแยกนะครับ เป็นแบบนี้ใช้มือปรับนะครับ แต่ว่าปรับเรื่องของเนี่ยบานพับเปิดปิดได้ถ้าบางคนอาจจะรู้สึกหนาวเนาะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันของเบาะนี้อย่างที่บอกครับเขาแบ่งเป็น 40 20 40 ก็คือสามารถพับได้นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของพนักวางแขนให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับ ตรงนี้เอาไว้ใส่มือถือก็ได้ครับ ตรงนี้แอบมีช่องเก็บของเล็กๆนะครับ ให้ด้วย USB ครับเมื่อกี้ถามว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับเขามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เป็น Type A 2ช่องอยู่ในส่วนนี้นะครับผม นี้เราไปลองพับเบาะดีกว่าว่า Mazda CX-5 พับแล้วเป็นยังไงครับผม ทุกคนเวลาพับเบาะครับก็ดึงสลักนะฮะตัวบนเนี่ยครับที่เราอยู่ตรงพนักพิงง่ายๆเลยครับ ดึงเขาจะพับลงไปแบบนี้ตัวเบาะเนี่ยเขามีหัวหมอนให้ 3ตำแหน่งเลยนะ พอพับแล้วก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะเรียบแล้วก็มีพื้นที่เพิ่มเติมในการใส่สัมภาระให้เยอะมากๆที่สำคัญนะเขามีเฉดให้ด้วยฮะเวลาเราอยากบังของบังแดดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้ตรงนี้ได้แต่ถ้าไม่ชอบรู้สึกเกะกะก็เอาออกได้ด้วยนะครับที่สำคัญนะประตูด้านท้ายนะเขาเป็นแบบไฟฟ้านะครับที่สำคัญนะมีในส่วนของ kick sensor ด้วยก็คือไม่ต้องใช้มือเปิดนะใช้เท้านะครับมาเขี่ยเวลาเรายกของเนี่ยเขาก็เปิดให้ได้ด้วยครับผม
สำหรับเครื่องยนต์นะฮะคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรฮะ190 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรครับเพื่อนๆฮะมีการปรับจูนใหม่ฮะให้รองรับยูโร 5 นะครับผม
แน่นอนฮะเรื่องของค่า consumption นะจากเดิมเนี่ยมันเคยได้
ครับ
16.9 นะครับก็ลดลงเหลือประมาณ
ครับ
15.9 ด้วยความที่ต้อง keep ในเรื่องของความเป็นยูโร 5 เข้ามานั่นเองครับผม
ใน
ซึ่งก็จะแตกต่างจากเบนซินพี่อาร์ตรู้ว่าจะถามอยู่เลยนะตัวนั้นอยู่ที่ประมาณ
ครับ
13.9 กิโลเมตรต่อลิตรครับผม
ครับผม ครับผมในส่วนของระบบช่วงล่างครับทาง Mazda มีการปรับจูนช่วงล่างใหม่นะครับให้นุ่มสบายขึ้นนะครับผมจากเดิมที่ดีอยู่แล้วนะมีการเปลี่ยนโช้คปรับโช้คปรับสปริงใหม่นะครับรวมถึงนะครับแผ่นคานที่อยู่ในตัวรถเขาเรียกว่าคานนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เหล็กครับมันเป็นแผ่นเหมือนแผ่นดั้มเหมือนแผ่นโฟมฮะที่อยู่
มันไม่ใช่เหล็กครับ
เป็นเรียบไปกับตัว body นะครับซึ่ง มันดูดซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ และทำให้เป็นความร้อนและระบายออกไปด้านนอก
ช่วยให้คนนั่งโดยสารเนี่ยรู้สึกว่าตัวรถที่มันเก็บเสียงดีขึ้นแล้วก็มีความนุ่มสบายแล้วก็ใช้คำว่าสุนทรีภาพในการเดินทางก็ได้ครับ
นะครับผม ใช่ ใช่ครับ
และนี่คือทั้งหมดฮะของ New Mazda นะครับ CX-5
ครับผม
ในวันนี้ครับอย่าลืมครับว่าเขาเปิดขาย 3 รุ่นนะปิดท้ายด้วยโปรโมชั่นเล็กน้อยนะ
ครับ ครับผม
ใครที่จองสิทธิ์ตั้งแต่ 11 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับก็จะได้สิทธิ์ในส่วนของส่วนลดเพิ่มเติมด้วย
ครับ
20,000 บาท
ครับ
แต่ถ้าคุณเป็นลูกค้าเก่า Mazda แล้วก็ออกรถภายในปีนี้นะเขายังมีสิทธิ์นะบัตรน้ำมันให้อีก 2-30,000 บาทเลยครับพี่อาร์ต
ครับ ครับ 30,000 บาทโอ
นะครับรถ Mazda CX-5 ครับวันนี้เรายังบอกราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการไม่ได้ครับเพราะเขาจะไปโชว์ตัวนะแล้วเปิดราคากันอีกทีในงาน
้
Motor Expo ในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ครับผม
ครับผมเอาราคาคร่าวๆนะฮะคันนี้อยู่ที่ประมาณ1.6 ล้านถึง1.7 ล้านบาทนะครับผมเขาลดลงมาจากรุ่นก่อนหน้าอย่างแน่นอนครับนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับ รายการ Auto Update by Grand Prix Online ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด
สวัสดีครับผม
Subscribe ให้เราด้วยนะครับไปแล้วครับ